When you only need the light when it's burning low. Only need the sun when it start to snow. Only need you love her when you let her go. When only you behind when it's feeling low. Only hear the road when it's missing home. Only need you love her when you let her go. When you let her go. สวัสดีครับ กับผมนายไพฑูรย์ ปุษะนะครับ หรือที่เรียกกันในนามบังอิดไร่เลนะครับ อาชีพนะครับเปิดร้านวาดรูปเขียนภาพและรับสอนฝรั่งเพ้นเสื้อ เพ้นกระเป๋า และทำผ้าบาติกอยู่ที่อ่าวไร่เลนะครับ วันนี้นับว่าเป็นเกียรติกับผมอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้รับเกียรติจากองค์การบริหารส่วนตำบลเหนือคลองนะครับ เอาเป็นว่าให้มาแนะนำท่านทั้งหลายดีกว่านะครับ เกี่ยวกับเพ้นกระเป๋ากระจูดนะครับ ครับ ยกภูเขาออกจากอกก่อนนะครับ ปลดเรื่องการเมืองปลดเรื่องเครียดต่างๆ เรามาโฟกัสกันที่จุดนี้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรครับก่อนอื่นผมขอโชว์ตัวอย่างก่อนนะครับ นี่เป็นงานที่ยังไม่ได้ส่งนะครับ งานที่ยังไม่ได้ส่งเป็นรูปเหมือนนะครับของลูกค้าที่สั่งมา ซึ่งอันนี้นะครับยากแล้วและอาจจะเป็นรูปที่ตามใจลูกค้าอาจจะชอบรูปแมวส่งรูปมาให้วาดนะครับ ก็มีลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งลักษณะของกระเป๋าสานกระจูดนั้นนะครับ มีลักษณะหลายรูปทรงหลายรูปแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับการออกแบบของผู้ผลิตนะครับ ซึ่งลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับจะเรียกว่า ทรงยาย่านะครับยาย่าหรือทรงครับสำหรับวัสดุและอุปกรณ์ขั้นตอนการทำต่างๆครับ ขั้นตอนเป็นอย่างไรวัสดุอุปกรณ์แบบไหนใช้สีอะไร ตามผมมา ครับสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะครับ แน่นอนก็ต้องมีกระเป๋านะครับ กระเป๋าที่เตรียมไว้ขนาดไหนขึ้นอยู่แล้วแต่ที่ท่านชอบนะครับ มีดินสอนะครับ ดินสอขอให้ออกดำๆหน่อย ซึ่งนะครับ ประมาณ 5B 6B หรือครับเอาแล้วแต่ถนัดครับ บางท่านอาจจะใช้ปากกาเมจิก ปากกาหมึกซึมร่างภาพครับ ซึ่งใช้ร่างภาพก่อนก็ได้สำหรับพู่กันนะครับ ก็มี สัก 3-4 ขนาดนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานสำหรับพื้นที่ใหญ่ก็ใช้อันใหญ่ รองลงมาก็ขนาดกลางนะครับ ขนาดเล็กไว้ตัดเส้นเล็กๆ หรือใส่รายละเอียดเล็กๆ รายละเอียด ที่ต้องการที่จะปราณีตหน่อยก็ใช้พู่กันเล็กๆได้นะครับสำหรับสีนะครับ มีหลายยี่ห้อหลายแบบนะครับ แต่ที่ใช้กันนะครับ จะใช้สีอะคริลิกนะครับ อาจจะเป็นหลอดเป็นขวดหรือซื้อมา เป็นกระป๋องใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นสีอะคริลิกนะครับสำหรับการใช้สีอะคริลิกนะครับ ง่าย และแห้งเร็วนะครับ ผิดพลาดตรงไหนเราก็สามารถ ใช้สีอีกสีทับได้นะครับ ซึ่ง มันไม่ยากครับ วันนี้ เราจะ มาวาดรูปวิวใต้ท้องทะเล กันนะครับ และอาจจะมี รูป ดอกไม้สวยๆสักรูปนะครับ ขั้นตอนการทำอย่างไร ไปดูกันครับ ครับเรามาเริ่มกันที่ รูปปลาน่ารักน่ารักนะครับ มีปะการังแล้วก็ มีปลาดาวสัก ตัวก็ได้นะครับ กับมือใหม่นะครับ อาจจะร่างภาพขึ้นมาก่อนนะครับ ร่างภาพขึ้นมาก่อนนะครับแบบนี้เมื่อร่างภาพเสร็จ อาจจะตัดนะครับ รูป องค์ประกอบต่างๆ รอบนอกนี้ครับ แล้วก็เอามาทับ ลงบนกระเป๋านะครับ ซึ่งนะครับเป็นการง่ายนะครับสำหรับ การจัดองค์ประกอบลงบนกระเป๋านะครับ ครับผมขั้นตอนแรกนะครับ คือการร่างภาพลงบนกระเป๋านะครับ ทีนี้ลักษณะของกระจูดนะครับ พื้นผิวมันไม่เรียบนะครับ สำหรับชิ้นงานของกระผมเองเพื่อที่จะ ให้สีซอฟเข้าไปใน เนื้อของกระจูดนะครับ ผมจะรองพื้นสีขาว ให้หมดก่อนนะครับ เพื่อ ทำให้พื้นผิวเรียบ นะครับ เรียบขึ้น แล้วก็ง่ายต่อการใส่รายละเอียด นะครับ ทาลงไปเลยนะครับ ครับเมื่อเสร็จแล้วรอให้แห้งนะครับรอให้แห้งครับสีที่ รองพื้นที่เกลี่ยลงไปเนี่ยพยายามให้ เข้าไปในซอกของ รอยสานของกระจูดให้มากที่สุดนะครับ โอเคครับรอให้แห้งก่อน ครับหรือต้องการให้แห้งเร็วนะครับเราจะอาจจะใช้ไดร์เป่าผมนะครับ โอเคครับแห้งสนิทนะครับ